ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoReviews แหล่งรวมรีวิวรถยนต์แบบตรงไปตรงมาและละเอียดทุกมุม เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจเลือกซื้อรถคันใหม่ได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และกลับมาอีกครั้งด้วยดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้น และสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดรถ SUV ขนาดเล็กที่ดุเดือดได้อย่างเต็มที่ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมการออกแบบภายนอกที่ดูสะอาดตาและทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกปรับให้ตั้งตรงขึ้น พร้อมไฟหน้าเรียวยาวช่วยให้ด้านหน้าดูแข็งแกร่งและหรูหรายิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ลื่นไหลและทันสมัยมากขึ้น ช่วยให้แอโรไดนามิกดีขึ้นและเพิ่มความรู้สึกคล่องตัวแม้ในขณะที่จอดนิ่ง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่และการตกแต่งส่วนท้ายที่ปรับให้สวยงามลงตัวมากขึ้นทำให้ HR-V โดดเด่นกว่า SUV อื่น ๆ ในระดับเดียวกันสีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายตอบโจทย์ทุกสไตล์ของผู้ขับขี่ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับความเรียบง่ายแต่หรูหราตามสไตล์ Honda แดชบอร์ดออกแบบมาอย่างลงตัวด้วยวัสดุคุณภาพสูง ทุกรุ่นย่อยมาพร้อมหน้าปัดดิจิทัล และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสเริ่มต้นที่ขนาด เจ็ด นิ้วและเพิ่มเป็น เก้า นิ้วในรุ่นสูงระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมการเชื่อมต่อไร้สายในรุ่นที่สูงขึ้น การควบคุมระบบปรับอากาศและเสียงยังคงเป็นปุ่มหมุนที่ใช้งานสะดวก ตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกวัย พื้นที่ภายในเป็นจุดแข็งของ HR-V แม้จะเป็นรถในกลุ่ม SUV ขนาดเล็กแต่ก็มีพื้นที่ศีรษะและพื้นที่วางขากว้างขวางในทั้งสองแถว เบาะหลังรองรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ได้สบายๆและยังคงให้ความรู้สึกโปร่งสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่ามากกว่าเฉลี่ยในกลุ่มเดียวกัน แม้ว่า Magic Seat จะไม่ได้อยู่ในรุ่นใหม่นี้แล้ว แต่ฟังก์ชันการพับเบาะหลังยังคงยืดหยุ่นและใช้งานง่าย พื้นที่ท้ายรถกว้างและโหลดของได้ง่าย เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ในด้านขุมพลัง HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าพร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที และมีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน สี่ ล้อ แม้ไม่ใช่รถที่ออกแบบมาเพื่อความแรง แต่ก็ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและสบาย เหมาะกับการใช้งานประจำวันช่วงล่างถูกจูนให้เน้นความสบายมากกว่าความสปอร์ต แต่ก็ยังควบคุมได้ดีแม้ในถนนที่คดเคี้ยว Honda ได้ปรับปรุงเรื่องเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือน ทำให้ภายในเงียบและรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้น อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรในเมืองและ สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรบนทางหลวง เรื่องความปลอดภัย HR-V สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Honda Sensing ในทุกรุ่นย่อยซึ่งรวมฟีเจอร์อย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบป้องกันรถออกนอกช่องทาง และระบบอ่านป้ายจราจร นอกจากนี้รุ่นสูงยังมีระบบเตือนจุดอับสายตาและเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในด้านเทคโนโลยี Honda ได้พัฒนาขึ้นอีกระดับใน HR-V รุ่นนี้โดยเฉพาะระบบ Infotainment ที่ตอบสนองได้ดีขึ้น รุ่นสูงมาพร้อมที่ชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี-C หอลายจุด และระบบเสียงคุณภาพสูงหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับ ระบบนำทางมีความแม่นยำและการสั่งงานด้วยเสียงก็ทำได้ลื่นไหลและเข้าใจภาษาพูดได้ดีขึ้น ความคล่องตัวเป็นอีกจุดเด่นของ HR-V ด้วยขนาดที่กระทัดรัดทำให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง สามารถจอดและเลี้ยวในที่แคบได้ง่าย วงเลี้ยวแคบและมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดในรุ่นสูง ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายระยะความสูงจากพื้นของตัวรถเพียงพอต่อการใช้งานบนถนนขรุขระ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็พร้อมรับมือกับสภาพถนนลื่นหรือหิมะ หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า คือความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ Honda ให้ฟีเจอร์มาตรฐานมาอย่างครบครันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น และการเพิ่มรุ่นย่อยก็ไม่ทำให้ราคาพุ่งจนเกินไป เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ครบเครื่อง ใช้งานได้รอบด้านโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป รวมถึงความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda การบำรุงรักษาที่ไม่แพงและมูลค่าขายต่อที่ดีทำให้ HR-V ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในตลาด แม้ว่า HR-V จะไม่ใช่รถที่เน้นความหรูหราหรือโดดเด่นเป็นพิเศษในด้านใดด้านหนึ่ง แต่มันกลับทำได้ดีในทุกด้านอย่างสมดุล เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานง่าย นั่งสบายและไม่จุกจิกตั้งแต่ขับในเมืองไปจนถึงเดินทางไกล รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์ ภายในเงียบเบาะนั่งสบายและเทคโนโลยีก็ล้ำสมัยพอโดยไม่ซับซ้อน เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Corolla Cross Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Hyundai Kona และ Kia Seltos แล้ว HR-V ยังถือว่ามีจุดแข็งหลายด้านที่น่าสนใจ แม้จะไม่มีเครื่องยนต์เทอร์โบหรือลุคสปอร์ตแบบบางรุ่น แต่ด้วยคุณภาพความลงตัวและความคุ้มค่าก็ทำให้ HR-V ยืนหนึ่งในใจใครหลายคน Honda ยังมีชุดแต่งและอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสปอร์ตแรกหลังคาพรมกันน้ำล้อแม็กแบบพิเศษ ซึ่งช่วยให้เจ้าของสามารถตกแต่งรถให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตนเอง ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือออกทริปเดินทาง Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างขององค์การพัฒนาในกลุ่ม SUV ที่แสดงถึงความลงตัวระหว่างดีไซน์ที่ดูโต สมรรถนะที่พอเหมาะฟีเจอร์ที่ทันสมัยและความคุ้มค่าที่ใช้งานได้จริง สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน HR-V คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมรีวิวเต็มของ Honda HR-V ปี สองพันยี่สิบห้า กับเราในช่อง AutoReview หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ การเปรียบเทียบสเปครถและเทคโนโลยีรถยนต์ล่าสุดอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเรานะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า